ถอย
สวัสดีค่ะสวัสด
ครับดีๆก่อนี ครับดีๆขานะ
ทุกท่านนะวันนี้มาพบกับครอบครัวน้องเสกสรรนะ
ขา ครับ
มาฝึกน้องควานตัวน้อยนะให้ขี่ น้องเสกนะ
ไป ถอย
ไปแล้ว
ครับมาพี่
ควานตัวน้อยนะ
มาพี่ ถอยโถถอย ถอย โอ้เสกมาพี่มาพี่
เอาสิไปไส <laughs> สิไปไส
ไปใส่บนสูงบน ครับน้ำ ครับดีๆมานี่มา
ฝึกควานตัวน้อยนะ
กลัวไหมกล้วยหอม กล้วยหอมไม่กลัวกล้วยหอม
คุณหอมไม่กลัวแต่แตงกวากลัวนะ ควานตัวน้อยของเรา หัดขี่น้องเสกนะ
เอา อันนี้มาขี่เดินกินหญ้าก่อน มาพี่เสียงมาพี่ มานี่มา
ควานตัวน้อยของเราไม่กลัวนะ
เอา ขับก่อนขับดีๆ ขับเสียงน้ำขับดีนะ ดังดังดัง ขาน้ำขา
มีของป้อนไปด้วยนะ <laughs> เอาคือสิเบิดไว้แท็กกล้วยวีหนึ่ง
หมดแล้ว ก็แบ่งกัน
บอก
มานี่ไปกินยามาพี่ เก็บคืน
ควานตัวน้อย <laughs> ดูนะ
เอา ไปไหน
อย่าพาพี่ตกหลุมเด้อ
ถอยถอย
<laughs> เสกอย่าพาพี่ตกหลุมเด้อเสก
ถอย
ควานตัวน้อยของเราสวัสดีค่ะ <laughs> โอ้โอ้โอ้ โอ้ยอันนี้ก็จังมุดเข้ามายังดอก
ไม่ไปไหนถอยถอย ไป ไปข้างหลัง
พี่ขี่คอกังเทิงเด้อ <laughs> อย่าพาพี่ไปมั่วเด้อ
ไปใส่นี่มาพี่
บ่หูบ่องไปเลย
เอากินนะเอา นี่
ได้เดินก็จะไปอย่างเดียวนะคะน้องเสก เดินทานหญ้านะคะมีควานตัวน้อยกำกับอยู่ข้างบน น้องภูก็ไปเล่นดินอยู่นู่นนะ
เอา
น้องแตงกวาเรียกนะ
เอาดูปากกัน จับนางดีๆเอาไป
ไม่มีคอให้นั่งนะคะ
มานี่มานี่มาพี่มาพี่มา มานี่
ตกหลุมได้นั่นนะ
มา
หลุมหลุมหลุม
ลงหลุม มาพี่
หลุมได้นั่นหลุม
เอา
หลุมได้เสกหลุมพี่สิตกหลุม <laughs> หลุม
มามาถอย ถอยมา มีติดคอ
ไปทัวร์เลยค่ะไปทัวร์เลยตอนนี้
มานี่ไปกินยาพี่เอา
เออนิ่ง <laughs>
โอ้ย ไปใส่ละ
<laughs> ดูนะ
ไปใส่
เสก
เอา มาไปใส่ ไปหาพี่โพ ฝึกวันละเล็กละน้อย
ควานตัวน้อยอย่าขี่นะ
มานี่อุ้ย
ส่วนน้องเสกของเราก็ไม่นิ่งนะ
มานี่มานี่มาพี่โอ้ กินยังกินเกลือมาไงแล้ว
บรรยากาศยามเย็นนะคะอาบน้ำมาแล้วนะคะ
อ้าว อ้าวนั่งลงเอานั่งลง เอาลงนั่งลงจับลง จับลงจับลง จับลง จับลงดีดีดี เอา
<laughs> ควานตัวน้อยเอ้า
ได้ลงง่ายๆเนาะ
โอ้ยน้องโพ คนสวย นะ ถอยถอยถอย ไปแล้วนะน้องเสก ไปเข้าที่นอนแล้ว น้องโพของเราก็จะไปตามนะ <laughs> ไปตามหรือเปล่า โพโพอย่าไปกินอันนี้เด้อโพกกกล้วยเด้อ
ถอยเด้อ
โพเด้อ ไปกินต้นไผ่ทางพุ่นเล่นดิน มันไงมันไง โพ
มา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 
กินต้นไผ่เร็วไป ไปหาน้องคุณปะ
นะ มานี่
สาวโพธิ์ทองของเรา <laughs> ไปแล้วนะคะ
เอาละ
น้องเสกของเราก็เข้าที่นอนแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe นะคะกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องเสกสรรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ